Talk Today สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม ซี พี แรม จาวิรัตฟู้ดส์ กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้า นาทีทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก แห่งนี้ วันนี้กรอยู่ที่ร้านภูดอยคาเฟ่แอนด์คราฟต์ค่ะ อยู่ถนนหทัยราษฎร์คุณผู้ชม ร้านนี้ต้องบอกว่า มันน่ารักนะคะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เขามีหลายส่วนด้วยกันทั้งส่วนที่เป็นห้องแอร์ แล้วก็ส่วนที่เป็นบรรยากาศของทุ่งนานะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารอีสาน มีพิซซ่าเตาฟืน แล้วก็มีเบเกอรี่รวมถึงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมดูทุกซอกทุกมุมของร้านเลยนะคะ มาค่ะ ตามกรมาเลยค่ะ Talk of the Town
ไอคอนสยามร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดงาน The Iconic Multimedia Water Features Empowering the Joy เปิดการแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย Iconic Multimedia Water Features รูปแบบใหม่ภายใต้คอนเซปต์ Empowering the Joy จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก ล้อมรวมเอกลักษณ์ของ สาม Generation เชื่อมต่อผลงานของศิลปินหลากหลายช่วงวัย สะท้อนผ่านความต่างของยุคสมัย ผสานความโดดเด่นแห่งดนตรีรวมไว้เป็นหนึ่งเดียว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวันกับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังแห่งความสุข ความมีชีวิตชีวาทั่วทั้งบริเวณริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ พร้อมกระตุ้นธุรกิจริมน้ำโดยรอบ ส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และตอกย้ำให้ประเทศไทย โดยเฉพาะริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยงานในครั้งนี้รังสรรค์ขึ้นภายใต้แนวคิดการสร้างประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่าย และการร่วมกันรังสรรค์ ท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามของแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเชิดชูและเผยแพร่ความงามสง่าของแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นที่ประจักษ์ และสร้างความประทับใจไปทั่วโลก ถือเป็นไฮไลท์ที่จะช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวในแม่น้ำเจ้าพระยา ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติและประชาชนทั่วไป ได้เข้าถึงและดื่มด่ำกับทัศนียภาพอันงดงามของบรรยากาศริมแม่น้ำได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มาพบกับพลังแห่งความสุขได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี รอบเวลา สิบเก้านาฬิกา วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์วันละสองรอบ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและ ยี่สิบนาฬิกา โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ณ ริเวอร์พาร์ค ไอคอนสยามค่ะ บริษัทจ่าวิรัตฟู้ดจำกัดตอบแทนและช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยร้อยตำรวจตรีวิรัตโตอิม นายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก และแม่ไพลินโตอิมเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าจ่าวิรัตได้นำผลกำไรที่ได้มาตอบแทนสังคม โดยได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาเล่าเรียน ให้แก่บุตรและธิดาผู้สื่อข่าวช่างภาพสื่อมวลชนครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
เราได้จัด มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของท่านที่เป็นสื่อมวลชนนะครับเป็นประจำทุกปี
หลังจากได้รับทุนไปแล้วนะคะ ก็ขอบอกเด็กๆนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ เป็นคนดีของสังคมนะคะ เด็กคืออนาคตของชาตินะคะ ก็ขอให้เด็กๆทุกท่านที่ได้รับทุนการศึกษาไปในวันนี้นะคะ ขอให้ เรียนให้เก่งนะคะ เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับพ่อแม่นะคะ แล้วก็ทางทางเราที่ได้มอบทุนไปก็จะมีความสุขมากๆนะคะ ที่เด็กๆที่เด็กๆได้ได้เรียนเรียนหนังสือเก่งๆนะคะค่ะ
ขณะที่บริษัท บี แอนด์ บี Skincare เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์ดีกรี ก็ได้รับรางวัลต้นแบบดีเด่นประเภท ซี อี โอ และ Business สาขาผลิตภัณฑ์สุขภาพและอาหารเสริมดีเด่น โดยสมาพันธ์สื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อประเทศชาติ
วันนี้นะคะพี่โบแล้วก็ทีมงานนะคะดีใจมากเลยนะคะที่มาได้รับรางวัลนะคะบริษัทของเราตอนนี้นะคะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีคุณภาพมากๆเลยค่ะ
เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้รับเชิญให้เข้ามาร่วมงานนะคะ อีกทั้งวันนี้นะคะมาเป็นให้กำลังใจนะคะกับทาง ซี อี โอ ของแบรนด์ของเรานะคะของบริษัทเราค่ะ
รางวัล Not Property Southeast Asia Award สองพันยี่สิบสอง เฉลิมฉลองให้กับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โครงการและบริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ โดยมีผู้ชนะมากกว่า สี่สิบห้า รายจากทั่วทั้งภูมิภาค ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของไทย เช่นศุภาลัยและ เอ็ม คิว ดี ซี เป็นส่วนหนึ่งในผู้ได้รับรางวัลปีนี้ค่ะ
Winners tonight will come from all over Southeast Asia. So this is the grand final of our award season. We've hosted events across Southeast Asia, and now we'll name the winners of Southeast Asia. So we've got winners from Thailand, Philippines, Vietnam, um, Singapore, Malaysia, Indonesia, uh, coming together tonight to recognize um, who is the best of the best at the end of this fantastic year of two thousand twenty-two.
ยินดีแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ได้รางรางวัลนี้นะคะเอ่อส่วนใหญ่เอ่อคนจะรู้จักดุสิตเป็นโรงแรม business โรงแรมนะแล้วก็เป็นทางด้าน hospitality เรามี legacy ของเราที่เอ่ออยู่ทั่วโลกนะคะก็เป็นไทยแบรนด์ทีนี้เอ่อ Residence อันนี้เนี่ยก็เป็นอันแรกของเรานะคะก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ใส่แค่สมองกับเงินนะคะเราใส่ใจเราเอาใจของเราใส่เข้าไปเราอยากจะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเอ่อคนในประเทศหรือต่างชาติที่จะมาใช้เอ่อหรือว่าจะมาลงทุนหรือว่าจะมาใช้บริการในในใน campus อันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเอ่อมันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น iconic ของเอ่อกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่ดุสิตธานีเนี้ยเคยเป็นมาที่ผ่านมา ห้าสิบ ปีอะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็ก็ดีใจ
อย่างไรก็ตาม Dot Property Southeast Asia Award สองพันยี่สิบสอง เป็นมากกว่าการเฉลิมฉลองให้แก่ผู้ชนะ เพราะนี่คือโอกาสที่ทุกคนมาพบกันในสถานที่เดียวกันได้ในที่สุด พร้อมแบ่งปันเรื่องราวและติดต่อเชื่อมโยงกันได้อีกครั้งหนึ่งหลังจาก สาม ปีที่ยาวนานค่ะ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจัดแถลงข่าวรายงานสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำเสนอแนวโน้มผลกระทบที่เป็นจุดเสี่ยง ทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา และข้อเสนอนโยบายสู่การฟื้นฟูระบบการศึกษาไทยให้มีความเสมอภาค โดยพบว่ารายได้เฉลี่ยของครอบครัวนักเรียนยากจนพิเศษที่คัดกรองใหม่เฉพาะสังกัดสพท.คิดเป็นวันละ สามสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ
เรากลับจากภาวะฟื้นฟูนะครับโควิดด้วยสังคมที่มีความเสมอภาคมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืนมากขึ้นเนี่ยเราต้องป้องกันไม่ให้เด็กเยาวชนเหล่านี้หลุดออกจากระบบการศึกษา เราจึงมีข้อเสนอนะครับว่าการปรับปรุงอัตราเงินอุดหนุนนะครับปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนสำหรับเด็กยากจน แล้วก็ทุนเสมอภาคนะครับสำหรับเด็กยากจนพิเศษเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการปรับให้สอดคล้องต่อค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ค่าค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาเลยนะครับในตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่ผ่านมากสสเราจึงเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่พยายามนำเอาข้อเสนอเนี่ยไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนและในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการจัดเวทีเสวนาวิชาการร่วมกับทางกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับรวมถึงสื่อมวลชนเองก็จะได้มีโอกาสเชิญเอาตัวแทนพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายนโยบายนะครับมารับฟังแล้วก็ให้คำแนะนำกับเรานะครับ
แนวทางฟื้นฟูระบบการศึกษาไทยให้มีความเสมอภาคและเกิดความยั่งยืนในอนาคต คือการลงทุนทำให้ประเทศไทยมีฐานภาษีที่กว้างขึ้น จากการพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีรายได้มากขึ้น โดยข้อเสนอสำคัญคือการปรับเงินอุดหนุนให้ครอบคลุมการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกระดับ และปรับเพิ่มให้เหมาะสมกับค่าครองชีพ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญคือระดับม.ต้น ซึ่งเป็นช่วงชั้นรอยต่อที่มีเด็กหลุดจากระบบการศึกษามากที่สุดค่ะ ดร.ฮาลานลิง ประธานบีกริม และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าบีกริมพาวเวอร์โคเรียลิมิเต็ด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่บีกริมพาวเวอร์ถือหุ้นในสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เข้าทำสัญญาเพื่อการลงทุนโครงการโรงไฟฟ้า Wind Power Plants ในสาธารณรัฐเกาหลี โดยมีขนาดกำลังการผลิตติดตั้งรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามสิบจุดหก เมกะวัตต์ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการร่วมพัฒนาธุรกิจพลังงานทดแทนในประเทศสาธารณรัฐเกาหลีค่ะ
สองบริษัทเป็นบริษัทนวัตกรรม เอส ซี จี นวัตกรรมในการสินค้าต่างๆนะมีกลุ่มนวัตกรรมต่างๆในในพลังงานในด้านสินค้าอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ก็นึกว่าเราก็ทำอะไรร่วมกันนะในอนาคตก็ดีนะครับ เอส ซี จี ก็เพิ่งสร้าง สร้าง เอ่อ petrochemical complex อันแรกนะของประเทศเวียดนามนะครับ บีกริมก็สร้างโรงไฟฟ้าโซลาร์ สองพันสิบเก้า นะฮะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีโรงไฟฟ้าต่างๆที่นู่นก็เยอะนะครับ ที่เวียดนามนะฮะแล้วก็ที่เกาหลี เราก็ได้โครงการลมค่อนข้างใหญ่มากนะ หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับ
ใน เอ็ม โอ ยู คราวนี้ก็ทาง เอส ซี จี International ก็จะ support ในประเทศเกาหลีและประเทศญี่ปุ่นเป็น
ครับ
ฮะที่ทางบีกริมเนี่ยเป็นผู้ที่บุกเข้าไป
สำหรับการลงทุนในครั้งนี้ บีกริม Power Korea ได้เข้าทำสัญญาเพื่อการพัฒนาโครงการ Wind Power Plants ในประเทศสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งสอดคล้องกับกลยุทธ์การขยายธุรกิจพลังงานที่มั่นคงและยั่งยืนในภูมิภาคเอเชีย เพื่อมุ่งสู่การปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ให้ได้อย่างแท้จริงค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ร้านภูดอยคาเฟ่แอนด์คราฟต์นี้จะบอกว่าเขามีความโดดเด่นเรื่องของการตกแต่งร้านเป็นอย่างมาก ชื่อภูดอยดังนั้นค่ะน้องๆแต่งตัวเป็นชาวปกากยอนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งเป็นทางภาคเหนือของประเทศไทยสวยงามมากๆนะคะ มีกระป๋องกระเป๋าในแบบต่างๆ แล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ ที่นี่มีเครื่องดื่มแล้วก็มีเบเกอรี่น่าสนใจ เดี๋ยวก่อนขอตัวสั่งก่อนนะคะ พักกันครู่เดียวค่ะสนับสนุนโดย กาแฟดีกรีคอฟฟี่มิกซ์ Talk to you.
สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ สรุปผลการดำเนินงานประเมินคุณภาพภายนอกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ซึ่งหลังจากการประเมินพบจุดที่ควรเร่งส่งเสริมและพัฒนาของสถานศึกษา ทั้งการสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง การสร้างนวัตกรรมของสถานศึกษา และการประเมินพัฒนาการก่อนและหลังการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการส่งเสริมให้ผู้สอนพัฒนางานวิจัยและขยายผลไปสู่ชุมชนค่ะ
กรณีที่สถานศึกษากำลังจะเข้ารับการประเมินนะคะท่านก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะในการประเมินในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบหกของเราเรายังเป็นการประเมินที่สอดคล้องกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาแล้วก็ต้นสังกัดนะแล้วก็ไม่เป็นภาระกับสถานศึกษาอันนี้เราเน้นย้ำว่าไม่เป็นภาระนะคะส่วนสถานศึกษาที่กำลังอยู่ในช่วงของการประเมินกระบวนการประเมินนะคะท่านก็ดำเนินการตามปกติคือท่านรอร่างรายงานอย่างเดียวนะคะตอนนี้คือที่สมศจะส่งไปให้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดท่านที่ประเมินไปแล้วนะก็อยากให้ช่วยกันนำผลการประเมินของสมศนี่ค่ะไปใช้ในการพัฒนาเพราะว่าจากการลงพื้นที่ของรักษาการในในหลายพื้นที่เนี่ยปรากฏว่ามีหลายแห่งที่เขานำผลการประเมินไปใช้แล้วทำให้การจัดการศึกษาของเขาดีขึ้นเขาพัฒนาขึ้นเขาเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะอันนี้คือสำหรับการพัฒนาแต่ถ้าเกิดสถานศึกษาที่เป็นสถานศึกษาดีเด่นดังที่อยู่ในเลเวลที่สูงๆนี่ค่ะท่านก็จะสามารถพัฒนาไปสู่ระดับมาตรฐานสากลได้ในอนาคตค่ะก็ก็ฝากไว้ค่ะ
การประเมินคุณภาพของสมศจะดำเนินการตามบริบทของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด และในส่วนของสถานศึกษาที่ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกไปแล้วนั้น จะนำข้อเสนอที่ได้รับจากสมศในด้านต่างๆ ไปปรับใช้เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และต่อยอดพัฒนาไปสู่ระดับสากลต่อไปค่ะ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่ายอาชีวะ จัดประชุมวิชาการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สร้างคนสร้างโอกาสสร้างงาน ด้วยการศึกษาสายอาชีพ สร้างโอกาสนักเรียนยากจนและด้อยโอกาส เรียนต่อสายอาชีพปิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำ มุ่งผลิตกำลังคนตรงความต้องการของตลาดแรงงาน ตอบโจทย์ สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย ผนวกนวัตกรรมพัฒนาสถานศึกษาและดูแลสุขภาพจิตนักศึกษาค่ะ
วันนี้ทาง ผู้เรียนสายอาชีวศึกษาไม่ต้องโดดเดี่ยวในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการส่งต่อในไปสู่รั้วมหาลัยต่อไปแล้วนะครับในเรื่องของการส่งต่อเข้าสู่ทำงานในภาคประกอบการต่อไปแล้ว เนื่องจากว่ามีกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา ได้มาสนับสนุนทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงให้กับเด็กอาชีวศึกษา นี่เป็นมิติของความร่วมมือที่ที่ผมเห็นว่าในระยะเวลาที่ผ่านมานั้นที่มีความร่วมมือกันนั้น วันนี้เด็กอาชีวะเปลี่ยนไป
โครงการพาน้องกลับมาเรียนถือเป็นร่มใหญ่ครับอาชีวะกับกสศเป็นหนึ่งในสิบสองหน่วยงานเราก็พยายามรวบรวมข้อมูลนะครับเลขสิบสามหลักแล้วก็ข้อมูลรายบุคคลเนี่ยส่งต่อให้ไม่มีเด็กคนใดหลุดออกจากระบบการศึกษาแต่การไม่หลุดในช่วงรอยต่อไม่เพียงพอนะครับนอกจากจะป้องกันไม่ให้เขาหลุดแล้วต้องส่งต่อส่งต่อให้เขามีการศึกษาเกินกว่าภาคบังคับและการศึกษาเกินกว่าภาคบังคับที่จะพาเขาออกจากกับดักความยากจนได้คือการอาชีวศึกษาเพราะจบแล้วมีงานทำ
ขณะเดียวกัน กสศยังได้จัดสรรงบประมาณให้สถานศึกษา พัฒนาระบบดูแลนักศึกษาและการป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษา พัฒนาแบบหลักสูตรที่เป็นนวัตกรรม เช่นการพัฒนาระบบเสริมสร้างทักษะชีวิต ซึ่งร่วมมือกับกรมสุขภาพจิตเพื่อส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตใจในสถานศึกษา โดยถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตเยาวชน ให้เกิดพฤติกรรมและอารมณ์ที่เหมาะสมพร้อมรับมือต่อปัญหา ผ่านการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการเป็นที่ปรึกษาและเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายสุขภาพจิตและผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ มีระบบส่งต่อเป็นรายกรณี เป็นการเชื่อมการศึกษาและระบบสุขภาพค่ะ บี แอนด์ บี Skincare ประกาศแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายประจำแขวงสะหวันเขต สปป.ลาว เพื่อรองรับการขยายฐานลูกค้าให้ครอบคลุม หลังได้รับการตอบรับที่ดีหลังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ดีกรี พร้อมรับรางวัลผลิตภัณฑ์สุขภาพอาหารเสริมดีเด่นจากสมาพันธ์สื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อประเทศชาติ ตอกย้ำคุณภาพผลิตภัณฑ์คุณภาพมาตรฐานสากลค่ะ
วันนี้นะคะเราได้เกียรติรับเกียรติจาก Diamond นีลานะคะ เข้ามาร่วมพิธีของเราด้วยนะคะ ในการจดแต่งตั้งเป็นตำแหน่งใหม่ที่แขวงสุวรรณเขตของเรานะคะ แล้ววันนี้ได้จัดกิจกรรมนะคะ เปิดตัวโกโก้ดีกรีตัวใหม่นะคะ ที่เราผลิตได้มาตรฐานนะคะ เป็นตัวโกโก้ดีกรี เอ็กซ์ สอง นะคะ มีสารสกัด สามสิบหก ชนิด in one เลยนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้มาตรฐานพร้อมส่งออกต่างประเทศค่ะ
ສຳລັບຜະລິດຕະພັນຂອງພວກເຮົາແມ່ນ ອ່າ ຕອບໂຈດຫຼາຍ ແລ້ວກໍຖືກໃຈຊາວ ສປປ ລາວຫຼາຍ ເພາະວ່າຜະລິດຕະພັນດີກີນີ້ຈະເປັນຜະລິດຕະພັນຄຸນນະພາບທີ່ວ່າຊ່ວຍຄວບຄຸມນ້ຳໜັກໄປໃນໂຕເນາະ ເຮັດໃຫ້ລຳໄສ້ສະອາດ ແລ້ວໄດ້ຮັບການດູດຊຶມສານອາຫານໄດ້ດີເນາະ.
ຖ້າປີໃໝ່ນີ້ໃຜຍັງ ອ່າ ແບບບໍ່ມີ ອ່າ ຂອງຂວັນທີ່ຈະໄປຝາກຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ຂໍຝາກແບຣນດີກີຂອງພວກເຮົາໄປເປັນຂອງຂວັນຂອງຕ້ອນຂອງຝາກໃຫ້ກັບຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ທີ່ແບບ ອ່າ ເຮົາຢາກໄປອວຍພອນໃຫ້ ສຳລັບປີໃໝ່ສາກົນເນາະ ຂໍຝາກແບຣນຂອງພວກເຮົາໄວ້ໃຫ້ເປັນແບຣນທີ່ດູແລສຸຂະພາບຂອງທຸກຄົນຢູ່ໃນ ສປປ ລາວ.
ปัจจุบันบริษัท บี แอนด์ บี Skincare จำกัดมีตัวแทนมากกว่า สองพัน คน ทั้งในประเทศไทยและอาเซียน สปป.ลาว ประเทศกัมพูชา และเมียนมา ที่ได้รับการแต่งตั้งในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้จากการขายออนไลน์ ที่ไม่ใช่โมเดลขายตรง โดยมีช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับแบรนด์ดีกรีนะคะ เรียกได้ว่าเติบโตในประเทศไทยอย่างสวยงาม แล้วตอนนี้ก็ขยายไปสู่สปปลาว และกำลังจะไปประเทศอื่นอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับผู้บริหารนะคะ ว่าเขามีวิธีการหรือว่าเทคนิคยังไงในการดำเนินธุรกิจสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยจาวิรัตฟู้ดส์ Talk Together คุณผู้ชมคะเปิดมาปีใหม่นี้ก่อนอยากแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจดาวรุ่งประจำปีนี้ อันดับหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์และความงาม แน่นอนธุรกิจที่ดำเนินเกี่ยวกับความงาม โดยเฉพาะของผู้หญิงหรือของทุกเพศทุกวัย เป็นที่สนใจมากโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสุขภาพ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารและผู้ที่สามารถทำฝันให้เป็นจริงได้ กับแบรนด์นี้ค่ะ แบรนด์ Degree by Bonita นะคะ ที่เขามีผลิตภัณฑ์เสริมความงามแล้วก็เสริมสุขภาพมากมาย และก็โกอินเตอร์ไปเรียบร้อยด้วยค่ะ วันนี้พูดคุยกับคุณชมพูนุชสายสว่างประธานบริหารบริษัท บี แอนด์ บี Skincare จำกัด และคุณปวรรัตน์สอนจันซือ Diamond Brand Degree สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเรียกสั้นๆว่าคุณโบ
ค่ะ
และคุณทรายนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มที่คุณโบก่อน แบรนด์ Degree by Bonita พูดแบบนี้ถูกใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าเป็นแบรนด์ที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็เสริมความงาม อธิบายตรงนี้สั้นๆ ให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แบรนด์ของเรานะคะ ดีกรี by Bonita นะคะ เป็นอาหารเสริมที่ไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีไขมัน ตรงนี้ต้องบอกว่าเราผลิตมาแบบได้มาตรฐานสากล แล้วก็สามารถส่งออกได้ต่างประเทศด้วยค่ะ
โอ้จุดเด่นที่ดีเลยของแบรนด์นี้คือเรื่องของตัวแทน เรียกได้ว่าตัวแทนของเรานี่มีทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
นะคะ สามารถที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนขายให้ได้
ค่ะ
ทีนี้วันนี้อีกท่านหนึ่งที่มานั่งคุยกับเราด้วยก็คือคุณทราย
ค่ะ
เห็นบอกว่าก่อนที่จะไปประกอบอาชีพอื่นๆ ตั้งใจเลยว่าอยากจะทำงานกับแบรนด์ดีกรี อันนี้เพิ่งเรียนจบถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพิ่งเรียนจบเลยค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่าคือเริ่มแรกเลยนะคะ คือทรายเนี่ยอ่ากำลังจบแล้วก็จะทำวิจัยจบ อาจารย์เขาต้องการที่แบรนด์ไม่ดังเลยค่ะ เพื่อเหมือนเราในการทำวิจัยเนี่ยเหมือนได้ดันแบรนด์ตัวนั้นไปด้วยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้เหมือนทรายก็เลยลองแบบเอ้ยฉันก็เหมือนลองกินแบรนด์นี้ดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยเอ้ยงั้นฉันลองทำแบรนด์นี้ดีกว่า เพราะเรากินแล้วเราดี เราก็อยากแนะนำให้คนเขาแบบได้รู้จักไงค่ะ ก็เลยเริ่มทำวิจัยแล้วก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์นะคะกับพี่โบโดยตรง แล้วก็เจาะลึกถึงแบรนด์โดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ทำให้หนูมีความรู้สึกว่าทำไมเรากินแล้วเราไม่ขายไปด้วยเลย
ค่ะ อืมถามตรงนี้นิดนึงว่าเราเป็นคนทำวิจัยด้วย
ค่ะ
อะไรที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ดีกรี
อย่างสำหรับหนูอะค่ะ บางทีเราเราเรียนจบแล้วก็ต้องมีแบบ hang out กับเพื่อนมี
อ่า
ปาร์ตี้ชาบูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนมีความรู้สึกว่าอุ๊ยบางทีเรากินหนักอะค่ะแล้วแล้วท้องมันมันไม่ยุบอะค่ะ
กินเยอะเออ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันแน่น
เออ
หนูก็เลยแบบเฮ้ยงั้นลองกิน
ค่ะ
พอกินเอ้ยดีขึ้น มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องเอาตัวเนี้ยมาขายมาแนะนำให้เพื่อนเราแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทีนี้ก็คือหลังจากเรียนจบปุ๊บมุ่งหน้าเข้าสู่แบรนด์ดีกรีเลย
ใช่ค่ะมุ่งหน้าเลย จนตอนนี้หนูก็กลายเป็น Diamond แล้วค่ะ แล้วก็มีตัวแทนนะคะอยู่ในอาองค์กรของหนูเองค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในประเทศไทยแล้วนะคะมีตัวแทนที่เก่งกาจขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
และล่าสุดนะคะ เห็นว่าทางผู้บริหารเองเนี่ยได้รับรางวัลด้วยจากทางสมาพันธ์สื่อมวลชนและช่างภาพเพื่อประเทศชาตินั่นคือรางวัลอะไรคะ
ค่ะ เป็นรางวัลต้นแบบดีเด่นแห่งปีนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ในหมวดของ ซี อี โอ and Business นะคะ ในด้านของผลิตภัณฑ์สุขภาพและอาหารเสริมดีเด่น นี่ของเขาดีจริงๆนะเขาถึงได้รับรางวัลแบบนี้ แล้วก็ผู้บริหารสามารถบริหารได้ดีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยที่ต้องโยงเข้าต่างประเทศเนี่ยเพราะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะคะไปที่สปปลาวเรียบร้อยแล้วสำหรับ่แบรนด์ดีกรี
ค่ะ ใช
ไม่ใช่แค่ว่าเป็นตัวแทนทั่วๆไป แต่เขาเหมือนได้รับ
เป็น Diamond ผู้นำของทางสปป.ลาวเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็งานที่เราไปจัดให้ตัวแทนของเรานะคะ ก็จะเป็นการแต่งตั้งผู้นำแขวงนะคะ ผู้นำแขวงของเราเนี่ยตอนนี้สปป.ลาวมีทั้ง สิบแปด แขวง เรามีผู้นำแขวงที่แต่งตั้งไปแล้วเนี่ยตอนนี้ สอง แขวง นะคะ อย่างที่เราไปล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นแขวงสะหวันนะเขต
สวรรณเขตค่ะ
ใช่ค่ะก็แต่งตั้งเป็นผู้นำแขวงอย่างเป็นทางการนะเพื่อเป็นพนักงานประจำของบริษัท
ค่ะ
เพื่อนำเข้าสินค้าเข้าไปอย่างถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ แล้วหลังจากนี้ค่ะ แบรนด์ดีกรีจะมีการขยายไปยังประเทศอื่นๆยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะที่มาติดต่อของเราแล้วนะคะ จะเป็นผู้นำเข้าของประเทศเมียนมานะคะก็จะไปต่อที่
อา
อ่า มาเลเซียนะคะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้ได้รับเป็นเครื่องหมายฮาลาลถูกต้องตามกฎของศาสนาอิสลามนะคะ
ค่ะ อิสลาม
ตอนนี้ก็จะเป็นครบทั้ง สี่ ผลิตภัณฑ์แล้วค่ะที่มี
อืม
ฮาลาล แล้วก็ทำให้ทางชาวมุสลิมมั่นใจสินค้าของเรานะคะ
ค่ะ
ดื่มได้ปลอดภัยมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
แล้วก็ถูกหลักศาสนาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าจะมีที่กัมพูชาด้วย
ใช่ค่ะกัมพูชานี่เป็นลูกค้าที่ลองดื่มไปก่อน
ค่ะ
สิบสอง กล่อง ลองเทสไปก่อน สิบสอง กล่อง
ค่ะ
กลับมาเปิดบิลกับเรา คือตอนนี้เป็น อ่า แม่ทีมใหญ่ของทางกัมพูชาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ยินดีด้วย ประสบความสำเร็จจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับแบรนด์ดีกรีนะคะ ดังนั้นคุณผู้ชมที่ตั้งใจว่าอยากจะเป็นตัวแทนในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะ แนะนำอีกทีติดต่อทางไหนคะน้องทราย
ค่ะช่องทางการติดต่อของทรายนะคะทางด้าน Facebook ค่ะชื่อปวรัตน์สอนจันซือค่ะแล้วก็ ไลน์ นะคะปวรัตน์หนึ่งห้าสองหนึ่งค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์แปดสามแปดห้าหกหกห้าห้าห้าค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือหนึ่งตัวอย่างธุรกิจนะคะที่เราบอกแล้วว่าเป็นธุรกิจดาวรุ่งประจำปีนี้นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความงามและผลิตภัณฑ์เสริมความงามแต่อย่างที่บอกว่าในตลาดนั้นก็มีการแข่งขันสูงกว่าจะเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ก็จะต้องมีหลักต่างๆตามที่ทั้งคุณโบและคุณสายได้พูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณชมพูนุชสายสว่างประธานบริหารบริษัท
ค่ะ
บี แอนด์ บี Skincare จำกัดและคุณปวรรัตน์สอนจันซือนะคะเป็น Diamond Brand Degree ขอบพระคุณทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
มาถึงช่วงเวลารีวิวของอร่อยที่ร้านภูดอยคาเฟ่แอนด์คราฟต์ถนนหทัยราษฎร์แห่งนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูสิคะมันอลังการงานสร้างมากๆเลย portion เขาใหญ่ใหญ่ใหญ่และทั้งหมดนี้คืออาหาร signature ของร้านนี้นะคะ เริ่มกันที่ขาหมูเยอรมันค่ะใหญ่โตมากเลยและดูท่าทางจะกรอบมากๆด้วยก่อนอยากให้ได้ยินเสียงหั่นนะเป็นไงคะคุณผู้ชมกรอบมากๆหนังกรอบมากๆเลยนะคะนี่ค่ะมาต่อกันที่สลัดกุ้งทอดผลไม้ค่ะจัดออกมาโอ้โหสวยงามมากๆเลยมีดอกไม้ประดับด้วยนะคะแล้วก็กุ้งของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวใหญ่มากค่ะนี่เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะคะคุณผู้ชมเขาเสิร์ฟมาในเผือกเป็นรังนกนะคะเป็นเผือกทอดนี่ค่ะแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะมาทานร้านนี้เนี่ยต้องพบกับเซตนี้เลยค่ะหลนปูคุณผู้ชมค่ะไม่บอกว่าปูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพราะว่าเนื้อปูเป็นชิ้นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ อ้าว ส่วนเมนูเครื่องดื่มที่น่าสนใจเนี่ยค่ะ เพื่อสุขภาพด้วยเขาเรียกว่าอเมริคาโดคืออะไร คืออะโวคาโดปั่นค่ะ แล้วก็ใส่ช็อตกาแฟเข้าไป ใครที่ชอบทั้งกาแฟ แล้วก็อะโวคาโดหวานๆมันๆนะคะ อย่าลืมลองเมนูนี้เป็น signature ของเขา ส่วนขนมนะคะ เป็น signature ทั้งสองตัวเลย ก็คือโรลมะพร้าวแล้วก็ชีสเค้กแมคคาเดเมียนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คืออาหารอร่อยๆนะคะ จากร้านภูดอยคาเฟ่แอนด์คราฟต์ถนนหทัยราษฎร์ค่ะ อย่าลืมมาแวะชิมกันนะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการ Talk Today แล้ว ก่อนต้องลาไปก่อนค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ